บ่ต้องแล่นตามไผ อยู่ส่ำที่เจ้าของมี บ้านหลังน้อยๆ ก็มีความสุขได้ครับพี่น้อง บ่จำเป็นต้องอยู่บ้านหลังใหญ่ แค่นี้เฮาก็มีความสุขได้ ถ้าเฮาฮู้จักพอ ฮู้จักเฮ็ด ฮู้จักประหยัดครับ บนโลกใบนี้บ่มีอิหยังอยู่กับเฮาตลอดไป แม้ร่างกายเฮาก็ต้องจากไปโดยบ่ฮู้เวลา ทางที่ดีแล้วเฮาใช้ชีวิตให้มีความสุข อย่าไปคิดอิหยังหลายครับพี่น้อง ตื่นเช้ามายิ้มแย้มแจ่มใส เฮ็ดงานประจำของเฮา ใช้จ่ายชีวิต กินหยังที่มันแซ่บเฮาก็กิน เฮ็ดหยังมีความสุขเฮาก็เฮ็ด แค่นั้นล่ะครับ บ่ต้องคิดหลายครับพี่น้อง ความสุขมันขึ้นกับโตเฮา บ่ได้ขึ้นกับผู้ใด อยากสุขแบบใดเฮาก็เฮ็ดเอา อยากมีแบบใดเฮาก็สร้างเอา นี่แหละครับ ชีวิตง่ายหลายเขาบ่เอิ้นชีวิตดอกครับ มันก็มีสมหวังผิดหวังเป็นธรรมดา ขอแค่เฮาบ่ต้องแคร์คำคน บ่ต้องสนคำเว้า ผู้ใดสิเว้าสิว่าก็ซ่างเขาพี่น้อง เพราะว่าคำเว้าของเขา มันบ่ได้เฮ็ดให้เฮาเจริญก้าวหน้าดอกครับ ผู้ใดสิฮักสิเกลียดสิซังก็ซ่างเขาพี่น้อง เฮาเป็นตัวของเฮาเองดีที่สุด ขอแค่เฮาอย่าไปคิดหลาย อย่าไปทุกข์ตามคำเว้าคน อย่าเอามาคิด อย่าเอาเก็บมาใส่ใจ สิ่งไหนบ่ดีเฮาก็ทิ้งไป สิ่งไหนดีเฮาก็เก็บมาคิด เก็บมาเป็นบทเรียน เก็บมาเป็นครูบาอาจารย์ นี่แหละครับ ชีวิตของคนเฮา ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้บ่มีอิหยังแน่นอนครับ อย่าไปมั่นใจกับชีวิตเจ้าของหลายว่าสิมีตลอดไป ว่าสิรวยตลอดปี ตราบใดดวงอาทิตย์มีขึ้นมีลง ชีวิตคนเฮาก็คือกันครับพี่น้อง รวยได้ก็ต้องมีจนได้ มีสุขได้ก็ต้องมีทุกข์ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเส้นขนานนำกันครับพี่น้อง นี่แหละครับเขาว่าอย่าประมาทกับชีวิต บ่ว่าบ่มีผู้ใดฮู้ว่าวันข้างหน้าเป็นจั่งใด สิ่งที่ง่ายที่สุดก็คือมื้อวาน เพราะมันผ่านมาแล้ว สิ่งที่ยากที่สุดก็คือมื้ออื่น เฮาบ่ฮู้ว่าอิหยังสิเกิดขึ้น และปัจจุบันที่เฮาเป็นอยู่แค่นี้ดีที่สุดครับ ถ้าโตเฮาฮู้จักความสุข ฮู้จักพอ แค่นี้ผมว่ามันก็มีความสุขแล้วครับ บ่ต้องไปดิ้นหลายพี่น้อง อยู่กับความสุขที่เฮามี อยู่กับบ้านหลังน้อยๆ ที่เฮาเคยนอน อยู่กับปลอกหมอนขาดๆ ที่เคยหนุน นี่แหละครับ ชีวิตคนเฮามันก็ส่ำนี้แหละครับ สุดท้ายแล้วความสุขมันอยู่บ่ไกลดอกครับ มันอยู่รอบๆ เฮานั่นเองครับ